ยยังไงอะทุกคนยังไงอะ25ยังไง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 อุ้ยเน้นเน้นแบบ เน้นแบบโคตรจะเน้น มีใครได้บ้างและดูนะ และเจ๊อะและใบเขียวนะ ใบเขียวเจ๊ก็มักหลายมักหลาย25นี่เม็ดเดียวนี่ เม็ดเดียวอีก25เม็ดเดียวอีก25อันนี้คือให้ใบแรกเลยในกลุ่ม ให้ใบแรกเลยในกลุ่มในบ้าน ใครอยู่ในกลุ่มในบ้านจะรู้ดี อันนี้เจ๊ปล่อยใบแรกคือเม็ดเดียว25ค่ะ เอาแบบนี้เอาแบบนี้ก่อน สำหรับใครนะที่อยากได้แบบเฮ้ยคัดให้
ไลฟ์สดดูไลฟ์สด
งบน้อย ทุนน้อยนะคะ
งบน้อย
เข้าด้อมเจนุก เข้าด้อมเจนุกฟังนะ วันนี้เจนุกมาเปิดด้อมก่อน
เออขโมยไปเฉยเลย
รับ 25 คน 299 บาท จากปกติ 499 นะ
ดีนะยังจำได้ว่ามาไม่รู้อ่ะ
เอาจริงด้อมเจอะ ปกติ 399 499 นะคะ
เมา
สำหรับใครที่ อยากเฮ้ยได้ให้เจ๊แบบว่าคัดให้แล้วก็เป็นแบบงบน้อย
เมาแบบเมามาก
งบน้อยนะ
ไม่เมาแบบกินแสงแล้วเมามาก
เข้าด้อม เจนุกรับแค่ 25 คนเท่านั้นนี่ เห็นไหมเห็นไหมเข้าด้อม VIP เป็น VIP ตลอดชีพนะคะ
วันนี้
ตลอดชีพตลอดชีวิตเป็น
ถ้าเลิกร้านแล้วไม่ เมาก็
VIP ตลอดชีวิตเจนุกวันนี้เจนุกรับแค่
มาเที่ยวที่บ้านนะ
25 คนเต็ม 25 คนคือเต็มคือปิดรับเลย
ถ้าไม่เหงานะถ้าเหงาก็มาที่บ้านด้วยกัน แพรผัดพะโล้
299 บาท ถ้าใครคิดว่าแพงไม่ต้องเข้า
ข้าวผัด
เนาะปะ299 คือได้อะไร
ย้ายอยู่ผัดพะโล้แล้ว
ได้สินค้าวัตถุมงคลร้านเจนุกไปด้วยนะคะไม่ได้แบบ
ใช่มาอยู่เกิดย้ายมาอยู่
โอนฟรีๆนะ ก็คือว่าได้สินค้าร้านเจนุกไปด้วยไว้เป็นวัตถุมงคล
บ้าน
1 ชิ้น เอาไปบูชา 299 บาท แล้วแถมฟรี
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เข้าด้อม VIP ตลอดชีพ
ไป
ถ้าไม่คุ้มไม่ต้องเข้า ถ้ารู้ว่าเอ้ยไม่คุ้มเพราะว่าสำหรับใครที่แบบเอ้ยไม่มีเวลาว่างมาดูเจนุกไลฟ์สด หรืออะไรแบบนี้นะคะ รีบเข้าเลยตอนนี้นะคะ
ฟัง
เพราะตอนนี้คนไลน์แอดคนเข้ารัวแล้ว
ไหนปีเกิดวันไหนเกิดวันนี้หรือเกิดพรุ่งนี้
เข้ารัวแล้ว ถ้าทันก็คือทันไม่ทันก็คือวันหลังเลย 25 คนเฉพาะไลฟ์สดนี้
เกิด เกิดมากี่ปีแล้ว
นะคะ 25 คนเท่านั้นนะคะ
เกิดโดนแล้วนะ
เดี๋ยวจะวันนี้มารับคนเข้าด้อม
เกิดโดนแล้วนะ
นะคะ ส่วนถ้าถามว่าเจนุกรักอะไร
20 ไหน
เอาตัวรักไหมเอาตัวรักไหม
เดือนนี้แหละ
ถ้าเอาตัวรักพิมพ์รักมา พิมพ์คำว่ารัก อุ้ยคนเข้าเยอะมาก คนทักเยอะมาก 25 คนเต็มคือเต็มนะจริงๆ
ปีเกิดไม่เห็นมีใครไปหาเลย
อ่ะพิมพ์คำว่ารักมาก่อนรัก
ไม่มีใครมาหาเลยปีเกิดอ่ะ
รัก รัก รอเรือ ไม่หันอากาศกอไก่รัก โอ้โห ทุกคนเนี่ยน่ารักให้ทำอะไรก็ทำมา แล้วใครรู้ตัวว่ายังไม่กดติดตามเจนุกกดติดตามด้วยนะจุ
ต้น ไอ้พันหัวค่ำหัวดำแล้วก็แซวอีโด เออมันเปิดอ๋อที่
รักและรักกันจริงหรือเปล่า เข้าด้อม VIP ตลอดชีพนะคะ25คนเจ๊ทำไมเข้าน้อยจัง เอาแค่นี้ละพอดูแลไม่ไหวเอาทุกคน299เนี่ยเจ๊มีค่าแอดมิน
ไปร้านกี่โมง
มีค่าบอร์ดนะคะมีค่าแอดมินมีค่า
เอ้าทำไมไปดึกอ่ะ
แล้วก็เจ๊ก็ไปรับวัตถุมงคลมาเอาวัตถุไปทำพิธีนึกออกปะ
ไม่ได้ยินเสียง
299ถ้าใครว่าไม่คุ้มไม่ต้องเข้านะจริงๆรอบที่แล้วที่มีคนเข้าด้อมไปอ่ะ
เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่มีเวลาทำงาน5 ชั่วโมง
ได้แล้วจ้ะ ผมจ้ารักมานานแล้วค่ะอุ้ยปากหวานคุณแม่น้องอะปากหวานกับเจ๊จริงๆเลยอะกดติดตามก่อนเร็วๆ
ห้าชั่วโมงทำได้
เนาะ
โอ้ยช่วงนี้จนอ่ะตังค์หมดแล้ว
เราอย่าพูดคำว่าจนนะแม่กุ้ง
อุ้ย
ปีนี้มีตังค์แต่ว่า
อ่ะ
ออกไม่ได้
โอเค
เอามันมีแต่
ทุกคนยังทันนะ
มีตังค์อยู่แล้ว
200 เอ้ยเดี๋ยวเปิดให้อีก5คนก็ได้เป็น30 คนวันนี้แล้วกัน
ไม่ได้เราใช้สูตรแม่ไม่ได้
ใครอยากเพิ่มอีก5คนจาก25คนเป็น30คนวันนี้
ธนา
โอ๊ย
เข้าด้อม VIP ตลอดชีพ
มันน่ารักจังเลยหญิง
ธนาคารล็อก
อ้ำ
เจ้าแม่แก้วมาก
ช่วงนี้มีตังค์นะแต่ว่าโอนออกบัญชีไม่ได้
โอเค สำหรับของขวัญ เดี๋ยวบอกตัวรักก่อนน้ำหอมหรอน้ำหอม
ตอแหล
ไม่เอาน้ำหอมแพงไป
เอามาจากไหน
เปิดเพลง
เอาแบบน่ารักน่ารักหนอเอาหัวใจก็ได้กุหลาบ1 บาทพอนะ
อุ้ยหอมอยู่นะโจ
16 สิงหาเจนุกรัก
ฮะ
นี่ค่ะ แน่
เออเริ่มมาหน่อยๆแล้วเห็นนี่ใช่ไหมคือในที่ความรู้สึกเริ่มมาหน่อย
รัก โดนัทอีก1ชิ้นเร็วมีใครใจดีบ้าง
ๆเนี่ย
เร็วของขวัญอีก1ชิ้น
เออเอามันตัดให้หน่อย
โดนัทแค่ 1ชิ้นเอง หิวโดนัทจังเลย
ตัดให้หน่อย
เออเล็บหักแล้วเนี่ย
เล็บ
ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเจนุกด่วนเลยค่ะตอนนี้รักนี่นะใช่ค่ะ
ยังทำเล็บไม่ได้เลยอะตั้งแต่โดนหินที่เวียดนามอะเราแบบว่า
อาหารไทย
มันยังไม่โผล่ขึ้นมาเลยนี่
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำได้กลิ่นไหม
ไม่
รัก
เพราะว่าโรยซองหนึ่ง
รัก แล้วบอกเลยว่าใบเขียว
ซอง
โรยอะไร
เนี่ย
ใบเขียวหรอใบสีเขียวเต็มใบเจนุกให้ในด้อมแล้วนะคะ
นั้นนะ ข้างบนได้กลิ่นปะ
วันนี้คนที่อยู่ในด้อมจะได้ก่อนใคร
เออ
นะคะ
ไม่มีกลิ่นน่ะ
ไอตัวนี้หรอดีหรอ
เดี๋ยวต้องไปตอนพิสูจน์ข้างบนก่อน
เล็บไม่มีแล้ว
กดติดตามเจนุกยังรักนี่ค่ะ
ง่วงนอน
เอาแบบนี้ให้คนที่เขาอยู่ในด้อมมาได้ก่อนละกันแต่เอาเนี่ยวันนี้เอาตัวรัก
เออเออเซ็ตดีๆเซ็ตดีๆ
อุ๊ย
เราควรไปอาบน้ำนะ
อาบน้ำไปไหน
อาบน้ำให้มันสวงเราไม่ยังไม่อาบน้ำตั้งแต่เมื่อคืน
หนูอาบแล้วค่ะ
เฮ้ยนุ
นี่ ไปห้างน้ำก็ไม่อาบอ่ะ
ข้างบน ข้างบนมีอยู่แต่ไม่แรงข้างบน
หน้าก็ไม่ได้
ไม่แรงเท่าก่อนหน้านี้
ไปดูหนังอ่ะ
ใช่ แสดงว่าได้ผล
อืม
อุ้ยเมื่อกี้มีใครเห็นทันแน่ๆเลยอ่ะ
เหลืออีกสองซองเจอกูแน่
ไม่ ไม่มี
ผมเจอกูแน่
เฮ้ย ไหนโดนัท
ใส่อันละซอง
ไม่มีใครให้กินเลยหรอ งอนเล่า
กอดใครเอาเดี๋ยวเหรอ
มาดูสิ
อุ๊ย
เอา
มีใครเห็นนะ
คนเมาเนาะ
อย่าพูดนะอย่าพิมพ์นะใครเห็นก็คือว่าเห็นนะ
อย่า อย่าถือคนเมา
อุ๊ย
เอา
ว่าคนเมา
คิดถึงเนาะ
ถือคนใบ้อย่าถูก
อุ๊ยที่รักจะส่งอะไรมา
ใครจะเข้าด้อม299 บาทโปรโมชั่นวันนี้ปกติ499นะคะด้อม VIP ตลอดชีพอยู่ตลอดชีพเลยค่ะนะคะแล้วก็ได้วัตถุบูชาวัตถุมงคลเจนุก1ชิ้นนะคะ 299 บาทโปรโมชั่นเฉพาะไลฟ์สดนี้รับแค่30คนเท่านั้นนะคะ
นานมากๆกี่วันกี่เดือน 2 เดือนแล้วมั้ง 2 เดือนแล้ว
เต็มคือเต็มทันคือทันไม่ทันคือวันหลังเลยนี่เห็นปะ
เหรอ
นี่เห็นไหมที่เจนุกชี้
ไม่รู้
เห็นเหรออุ๊ยเห็นก็คือเห็นใครไม่เห็นก็คือไม่เห็นแค่นั้นจบ
แกหวีตกใจจนหัวฟู
ห้ามพิมพ์นะใครพิมพ์บล็อกเลยนะใครพิมพ์บล็อกเลยนะ เจ๊สวยผมปะบ่าขอบคุณค่ะใครพิมพ์บล็อกอุ๊ยจะ800คนจะมาดูอะไรกัน
คนเยอะมาก ลงลงลงคนมาดูแล้วก็ลง
เดี๋ยวเจนุจะลงแล้วเจกูบอกให้ลง
เออลงลงลง
ไม่ทันคือไม่ทัน
ถ้าใครไม่เข้าด้อมก็คือไม่ได้
ถ้าใครไม่เข้าด้อมคือไม่ได้นี่เห็นปะใครไม่เข้าด้อมคือไม่ได้เมื่อกี้ใครเห็นก็คือเห็นเพราะฉันแบบ เห็นก็เห็นไม่เห็นก็ไม่เห็น วันนี้สวยแบบหวานๆแม่นมากเจ๊โอเคมา
กินข้าวยังอ่ะ
แม่ อุดสมัครใหม่เหอะ
มาเลี้ยงวันไหนบอกว่าจะมาเลี้ยงจะมาเลี้ยงอะไรวันนั้นบอกว่าจะเลี้ยงอะไรเธอยังไม่มาเลี้ยงเลย
เนาะ อ่ะกดติดตามเจนุกก่อนเดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่ วันนี้นะคะใครจะเข้าด้อม30 คน
บอกว่าเธอจะมาเลี้ยงเบียร์ฉันเธอยังไม่มาเลี้ยงเลย
ทันคือทันนะเจนุกน่ารักมากครับจริงอ๋ออุ้ยพี่ผู้ชายมาชมอ่ะ
ตั้งแต่รอบก่อน
พี่บอลขอบคุณนะคะพี่บอลแบบมาชมเจนุกด้วยอ่ะเนี่ยเจนุกพอผู้ชายพิมพ์เจนุกน้ำเสียงจะเป็นอีกแบบเห็นปะ
พรุ่งนี้
เจนุกบ้าผู้ชายยอมรับ
ไม่ไป
ขำมีคนขำทุกคนมีคนขำว่ะ
ไม่ไปพรุ่งนี้วันที่13ใช่ไหม
ทุกคน
13อยู่14 อยู่
ใครจะเข้ารีบเข้านะคะ299เฉพาะวันนี้เท่านั้นพรุ่งนี้หลังจากเที่ยงคืนจะเป็นราคาเดิม399 เท่านั้นนะจ๊ะ
จะเลี้ยงที่ไหนไปหมด